กาวิน
ว่าไงจ๊ะ
กาวินรู้หรือเปล่า ว่าพี่เรืองชัยน่ะ นั่งมองกาวินแล้วก็ไม่อยากจะเชื่อ เดี๋ยวพี่มานะจ๊ะ
จ้ะ
ขอลากันสักนิดนะครับ
ขอบคุณมากนะครับ
ขอบคุณครับสำหรับ
ทีมงานครับ
ทีมงานเกษตรศาสตร์นะครับ
ขอบคุณมากครับ
เกษตรศาสตร์ VC ครับวอลเลย์บอลนะครับ
ครับ
ครับมอบรางวัลนะครับให้กับเพลงผู้นำทีมงานของเราก็จะขอกราบขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
มาทุกคืนก็คงได้ทุกคืน
สวัสดีครับ
นี่ครับขอบคุณพี่น้องมาจากพระราม 5นะครับ
ขอบคุณมากครับ
แล้วคุณพี่ผู้ชายไม่มาไงวันนี้ ขอบคุณครับมอบรางวัลให้กับเด็กสอนรามครับนี่คุณแม่
ขอบคุณครับ
ก็ห่างหายไปนานครับ เมื่อก่อนก็ติดตามชมตลอดอยู่มาจากปทุมขอบคุณนะครับขอบคุณ นี่ครับติดตามตั้งแต่สอนรามยังเล็กๆเลยครับขอบคุณนะครับ
ขอบคุณมากครับ
ด้านหน้าเวทีด้วยด้านหน้าเวที ขอเวลากันสักนิดครับขอบคุณนะครับ ติดตามเป็นกำลังใจครับ ให้ความรักกับศรรามน้ำเพชรและทีมงาน
ขอบคุณมากครับ
ขอลากันนิดนึงครับกลับขอบคุณนะครับ
กาวินรู้หรือเปล่า ถึงแม้ว่ากาวินจะมีลูกให้กับพี่เรืองชัยถึงสองคนแล้วแต่ว่าความสวยความสาวของกาวินน่ะ มันไม่เคยสางซาไปเลย รู้หรือเปล่านะกาวิน
พี่เริงชัย ปากหวานจริงนะ พี่เริงชัยจ๋า
ไงจ๊ะ
ทุกวันนี้ ชีวิตของกาวิน กาวินยอมทิ้งพ่อทิ้งแผ่นดินบ้านเกิดเมืองนอน ก็เพราะว่ากาวินรักพี่ กาวินแค่ขอให้พี่ รักกาวินกับลูกแบบนี้ตลอดไป แค่นี้กาวินก็พอใจแล้วนะจ๊ะ
เอาเถอะจ้ะกาวิน กาวินไม่ต้องกังวลนะพี่เรืองชัย ขุนพลกระดูกเหล็กคนนี้ จะขอให้สัญญาต่อกาวิน ตราบใดที่ยังมีดวงตะวันอยู่บนท้องฟ้ากาวินจะมีพี่เรืองชัยคนนี้อยู่เคียงข้างกาวินตลอดไปนะจ๊ะ
พูดจริงๆนะ
ขอปักดาวตกลงเต่านะครับนี่ครับ มีใบพัดลมติดมาด้วย อ๋อรับบทเป็นเด็กครับ
หนูมีชื่อว่าตุ้มมงด้วยล่ะ หนูเป็นลูกของพ่อขุนพลเริงชัยนะนี่พ่อขุนพลเริงช ชัยอะที่จริงอะนะหนู ไม่ใช่ลูกพ่อคนเริงชัยนะครับหนูอะเป็นลูกเลี้ยงเขาเนี่ยดูดิหนูมาเลี้ยงลูกให้เขาเนี่ย อันนี้นะพ่อเป็นวันนี้เป็นวันหยุดราชการพ่อไม่ไปทำงานพ่ออยู่กับแม่สองคนเดี๋ยวหนูไปดูว่าพ่อกับแม่เขาทำอะไรกัน
นี่กาวิน นานๆสักครั้งหนึ่งที่พี่เรืองชัยจะได้หยุดราชการอยู่บ้านกับเมียกับลูก มา มีโอกาสดีแล้วมาสิ
ทำไม เฮ้ออะไรเล่า
นี่ กาวิน
อะไรของพี่เริงชัยเนี่ยฮะ
เร็วๆก็ ที่เคยทำกันประจำเนี่ย เร็วสิ
อะไร นี่ไม่กลัวลูกมาเห็นบ้างหรือไงเล่า
โธ่แม่มึงจะอายทำไมนะนี่พี่จะบอกนะ ลูกตุ้มมงเนี่ยรู้ใจพี่ที่สุดแล้วถ้ารู้ว่าวันไหนเป็นวันหยุดราชการพี่เริงชัยก้าวขึ้นหัวบันไดบ้านกระแอม <coughs> แค่นี้นะลูกตุ้มมงลงหลังบ้านแนบไปแล้วนะ
พ่อเลิงไหม
ลูกตุ้มมง
พ่อเลิงใส่
มาไม่ใหญ่เลยลูก
ตุ้มมองลูก
หนูมาเมื่อลีเนี่ยแหละ
ตายแล้วอุตส่าห์คุย
พ่อนี่โอ้โห
เห็นไหมเล่าบอกแล้ว
พ่อทำอะไร
ไหนวันนี้ไม่ไปเที่ยวละลูก
หนูไม่ไปเที่ยวหนูต้องเลี้ยงน้อง
ไหนมานั่งใกล้ๆพ่อสิลูกตุ้มมง
พ่อเมื่อไหร่พ่อจะเปลี่ยนจุกให้หนูทีอ่ะ
มันใหญ่ไปเหรอลูก
หนูว่าก้มหน้าไม่ได้กลัวจุกหลุดเนี่ย
ไม่เป็นไรลูกเดี๋ยวพ่อไปหาซื้อมาให้ใหม่นะลูกนะ
ครับ
จุกที่มีอยู่แค่นิดเดียวนะลูก
พ่อ ครับโอ้โห ชายใหญ่เนี่ยคงเท่าบ้านเลยวะเนี่ย พ่อจ๋าพ่อหนูรู้นะ ว่าพ่อทำอะไรอ่ะ
รู้อะไรลูก อะไรลูกต้องมง
วันนี้นะเป็นวันหยุด
ก็พูดไปพ่อไอเขา
นี่พ่อจะทำน้องให้หนูเลี้ยงอีกใช่ไหมเนี่ยฮะ
แม่ ก็
ตายแล้ว
พ่อเห็นว่าตุ้มมงเนี่ยต้องอยู่บ้านกับแม่ใช่ไหมพ่อก็เลยกลัวว่าตุ้มมงเนี่ยจะเหงาพ่อก็เลยจะทำน้องให้ตุ้มมงเลี้ยงเอาไว้เป็นเพื่อนเล่นไงลูก
โอ้ ไม่เอาเนี่ยสองคนแค่สองคนนะมงก็จะแย่อยู่แล้ว พ่อจ๋าเนี่ยนะ
แล้วก็ไม่บอกพ่อ
หนูอยากได้ฟิกเกียร์พ่อ
นี่เกียร์
จักรลานน่ะ
อ๋อจักรยาน
อ๋อ
ครับเป็นจักรลานน่ะ
จักรยานจักรยานลูกจักรยาน
หนูเห็นพ่อทำแต่น้องนะปะหนูอยากให้พ่อทำจักรยานให้หนูขี่มั่งเลย
ไม่ได้ลูกตุ้มมงพ่อทำจักรยานยังไงลูกพ่อไม่ได้เรียนช่างมาลูก
โอ้
แต่พ่อต้องซื้อให้ไม่เป็นไรลูก
พ่อหนูรำคาญจุกหนูเนี่ย
ต้องมองรับรางวัลลูก
ไปเอาไปซื้อจักรยานลูก
พ่อฝากน้องด้วย
โอ้ย
เดี๋
โห
ยว เอาแม่มึงเอาไป
วันนี้ครับสำหรับเจ้าของรางวัล
จะได้เรื่องไหมเนี่ยให้ดูแลน้องเนี่ยฮะ
ครับนะ
ไม่รู้สิ
ไม่ได้
ทีนี้หลุดมือไปแย่เลย จะติดแม่หรือเปล่าเนี่ย
ครับ
เชิงชัยนี่
ว่าไงลูกตุ้มง
พ่อจ๋า
ว่าไงลูก
อันนี้นี่นะนี่นะหนูไม่รู้ว่าพ่อทำไมชอบทำน้องจังเลยนะ เอางี้ดีกว่าวันนี้เป็นวันหยุดราชการพ่ออยู่บ้านแม่ก็อยู่บ้านตุ้มมงก็อยู่บ้าน
ครับลูก
พ่อทำน้องให้หนูดูมั่งดิ
ไปกันใหญ่แล้ว
ตายแล้วตุ้มง
หนูอยากเห็นว่าไหม
จะดูไปทำไมอะลูกฮะ
พ่อ
ไปรับรางวัลด้วยตุ้มมงด้วยลูก
ตุ้มงอุ้ม
โอ้โหทิ้งลูกกันเลย
พลังฤทธิ์นะครับ
ทำไมทำกับน้องอย่างนี้
นะครับ
เอาลูกมาให้แม่มา
ตุ้มงมารับรางวัลลูก
ครับ
ขอบคุณครับ
ขอลา
ทำไมเดินคอแข็งเลย
นะครับ ครับขอบคุณ
มันหนักจุกเลยลูก
ครับ ขอบคุณครับ
มา
ขอบคุณครับ พ่อ
ตุ้มงแล้วจะให้พ่อเนี่ยทำน้องให้หนูดู
หนูอยากดูว่าพ่อทำไมชอบจัง
ไม่ได้ลูกตุ้มงและหนูจะดูไปทำไมเนี่ยลูก
อ้าวก็เผื่อพ่อไปทำงานใช่ป่ะหนูอยู่กับแม่สองคนหนูจะได้ทำน้องกับแม่มั่งไง
ไปกันใหญ่นะลูกตุ้มมง
หนูอยากมีน้องของตัวเองอ่ะ
ไม่ได้ลูกตุ้มมงเรื่องนี้เนี่ยแม่เนี่ยเป็นของพ่อลูก
ไม่เอามัน
หนูก็ยังเด็กอยู่เรื่องแบบนี้เนี่ยอย่าเพิ่งคิดนะลูกนะไม่ดีลูกตุ้มมง
พบกับดาวตลกน้องบานครับรับบทเป็น
บอกให้ลูกรู้เรื่องสิเนี่ย
ไม่คิดลูกไม่คิดคิดเรื่องอื่นนะลูกนะ
พ่อโบ
อ๋อ
ผมเองมีชื่อว่าหมู่โคงเป็นทหารรับใช้ต่อพระองค์ท่านกฤษดาและตอนนี้พระองค์ท่านกฤษดาเนี่ยก็ใช้หมู่โขงเนี่ยมาตามท่านขุนพลเริงชัย เพราะว่ามีกองทัพอินทปัตนครเนี่ยมาประชิดติดหน้าเมืองแล้วไม่รู้ว่าอยู่บ้านหรือเปล่าเดี๋ยวต้องลองเรียกดูซะหน่อย <coughs> ไม่ทราบว่า มีบ้านอยู่ในโคนไหม
ใคร
อ้าว
ถามแปลกๆจะตอบยังไงนะลูกฮะ
แล้วคนข้างนอกอ่ะเปิดประตูรับคนในบ้านที
โอ้ตุ้มมงลูก
ไปตอบก็แบบนี้เลย
อ้าว และฉันเนี่ยมาธุระอะไรล่ะ
โอ้บอย มาแล้วเข้ามาคุยกันก่อนมาแล้วก็จะกลับเลยไง
ไม่ได้ตุ้มง เพราะว่าถ้าคุยกันอย่างนี้เนี่ยไม่รู้เรื่องแน่เลยลูกเดี๋ยวตุ้มมงออกไปดูนะลูกว่าเป็นใครเขามาหาพ่อหรือเปล่า
ฮะ
นะลูกนะ
คุยดีๆนะลูกนะ
คน
สวัสดีจ้ายาย
ยายที่ไหนแล้วผู้ชาย
เห็นหัวงอก
ไม่งอกยังไม่งอก
เออเหรอไปทำทวายไลท์มาด้วย
ไอ้หนูเป็นใครเนี่ย
หนูไม่รู้ว่าขุนพลเชิงไร
ใคร
ขุนพลเชิ
เลิงชัย
งใจ
จังลังจังไรอะไรอะไรนี่
เชิงไร
ขุนพลเลิงชัย
เชิง
แล้วแต่มึงเถอะ เอ้ยเป็นลูกเหรอเนี่ย
หนูเป็นลูกพ่อของพลเรืองชัยค้รับ
โอ ย นี่กี่ขวบแล้วเนี่ยหนูเนี่ย
หนูว่าตอนนี้ก็ประมาณสัก4 ขวบได้ครับ
โอ้โห4 ขวบวะเนี่ย
ครับ
โอ้ทำไม4 ขวบหนูอายุ
คิ้วแต่เด็กเลย
น้อยทำไมตัวเท่าน้าเลยอ่ะ
หนูเกิดมาครับแล้วแม่เอาไปหมกไว้ในน้ำนมครับ
เอามีมาแค่นี้ เอาโถ น้าก็รอฟังนันตัวเบลอเลยเนี่ย 4 ขวบ
ครับผม 4 ขวบ
โอ้หนวดเยอะกว่าน้าอีหนู
อ๋อแม่ให้กินอัญชันครับ
หนูกินอันทันเลยเหรอ
ครับผม
อ๋อนี่อะไรน่ะ
เนี่ยเหรอ โอ้ยเจ็บท้อง
อะไรเจ็บท้อง
จุก
เอ้ยอีมุกเนี้ยดีกว่าน้ำนมมึงอีก
ก็ลุงถามไม่เหมือนเก่า หนูว่าเตรียมไม่ทัน
โอ้เป็นลูกเขาลูกแท้ๆปะเนี่ย
แต่หนูไม่รู้หนูไม่ใช่ลูกแท้ๆหนูเป็นลูกเลี้ยงเหรอเนี่ย
อ๋อเขาเก็บหนูมาเลี้ยง เหรอ
หนูว่าร้อนแล้วนะหนูทำไมหนูต้องมาหาน้าด้วย
สาวบอกบาสรับรางวัลก่อน
อ้าว มึงได้ยินไหมเนี่ย
รับรางวัลก่อน
ตุ้มมงจะได้เรื่องไหมเนี่ยฮะพี่เริงชัย
ไป ขอบคุณครับ
และออกไปนานแล้วด้วย พี่ คิดว่าจะได้เรื่องอยู่นะ รอสักครู่หนึ่ง
ขอบคุณครับ ไอ้หนูเอ้ยแต่เดี๋ยวนี่ก่อนมานี่ก่อนแต่ว่าพ่อของเพื่อนเรื่องชัยอยู่ไหมลูก
พ่อหนู อะไรนะ
พ่อของเพื่อนเรื่องชัยอยู่บ้านไหมลุงเนี่ยมีธุระด่วน
พ่ออย่าบอกใครนะ นะอย่าบอกใครนะรู้เปล่าเนี่ย
ทำไมอ่ะ
ไม่นี่เนี่ยหูมานี่ดิเดี๋ยวหนูบอกอะไรให้
อ๋อมันเรื่องใหญ่เนี่ยเวลาจะมาหาเขาเหรอ
ใช่ใช่มันต้องใช่มันเป็นความลับ
ต้องกระซิบ
พ่อผมมันเลิกใช้อยู่ข้างในบ้านเลยพ่อ พ่ออยู่ในบ้าน ใช่ถ้าเกิดข่าวมันออกไปเดี๋ยวมีคนมาทำร้ายอะไรอย่างงี้ไง พ่ออยู่ในบ้าน
พ่ออยู่ใช่ไหม
อยู่
นั่นงี้ไปบอกกับพ่อนะบอกว่าหมูโคงมาหา
หมู่เคิง
หมูโคง
หมู่โมง
หมูโคง
ได้ พ่อ
ว่าไงลูก
ว่าไงลูก
มีคนมาหาพ่อ
ใครมาหาพ่อล่ะลูกฮะตุ้มงเขาชื่ออะไรลูก
เขาชื่อ หอยกาบ
หอยกาบ
หอยกา
พี่เริงชัย
กาเวนรู้จักหรือเปล่า
กาวินไม่รู้จักหรอกจ้ะ
ตุ้มงพ่อไม่รู้จักกับลูก
ไม่รู้เหรอ
ให้เขากลับไปเลยนะลูกหอยกาบใครไม่เคยได้ยิน
พี่มีเพื่อนชื่อนี้ด้วยเห
ลูก
ว่าไงมั้ง
รอจ๊ะ
กลับไปเถอะพ่อหนูไม่รู้จักคนชื่อหอยกาบ
หอยกาบที่ไหนหมูโคง
งูโคงไหม
หนูรู้จักหนูปะเนี่ย
อะไรนะ
พ่อพวกลังไทยอยู่เปล่าจริงๆ
ลูก หนูอยู่ห้องคนแล้วอยู่ในบ้าน
ฉันเกลียดที่หน้าเด็กคนนี้แล้ว อันนี้ ไม่ใช่หอยกาบหมูโคงเร็วๆเข้ามีธุระด่วน
พ่อ
ว่าไงลูกก็มอง
เขาไม่ได้ชื่อหอยกาบหรอก
อ้าว ไม่ได้ชื่อหอยกาบ
ครับ
และชื่ออะไรลูก
เขาชื่อหอยขม
ไปกันใหญ่แล้ว
หอยขม
มันจะได้เรื่องไหมเนี่ยเข้าไปนานแล้ว
ตุ้มงหอยขมพ่อก็ไม่รู้จักลูก
รู้เหรอ
ให้เขากลับไปเลยลูกบอกว่าพ่อไม่มีธุระด้วยใครชื่อหอยขม หิวเลย
กลับไปเถอะ
กลับแย่
พ่อหนูไม่รู้จักคนชื่อหอยขมน่ะ
ไม่ใช่ลุงชื่อหมูโคง
เอางี้ลุงเขาไป พ่อนี่คนนี้คนนี้ พ่อ
ใครลูก
คนนี้หนูพาเข้ามา
อ้าวโธ่เราก็นึกว่าใครหอยจุ๊บ มานานยังเนี่ย
บันไดบ้านลื่นขับมั้งนะ
ลื่นลื่น
อ๋อ
โอ
ระวังด้วย
้อยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตาเลยนี่ใครนะ
อ้าว กาวินไงจ๊ะ
ไม่ได้เจอนานนานมาทีลูกก็โตแล้วมีธุระด่วนนะดิ
กาวิน เดี๋ยวก่อน วันนี้เป็นวันหยุดราชการแต่มาหาที่นี่เลยแสดงว่าต้องมีเรื่องสำคัญใช่ไหม
โอ้เรื่องใหญ่มากเลยเพราะว่าตอนนี้มีคำสั่งจากพระองค์ท่านกฤษดามีกองทัพอินทบัตรนครมาประชิดติดเมืองแล้วนะ
อินทปัตยกองทัพมา
อินทปัต อินทปัตยกกองทัพ
ขอบใจมากนะ เดี๋ยวรู้แล้วเดี๋ยวเราจะรีบตามไปเข้าเฝ้ากฤษดา
เร็วๆนะตุ้มงเดี๋ยวว่างลุงมาเล่นด้วยนะลุงไปแล้วนะ
ครับเอาที่ชอบที่ชอบนะ
ยังไม่ตาย
ไม่ลื่นตรงนี้อ่ะ
ตุ้มมง
ตุ้มโมงลูก เอาน้องไปเลี้ยงก่อนนะลูกนะ พ่อไปทำธุระก่อน
ฝากน้องด้วยนะลูกนะ
หนูนะ
อยู่บ้านอย่าดื้อนะลูกนะตุ้มโมง
หนูเอาน้องไปเขานอนนะ
ระวังนะลูกดูน้องให้ดีนะลูกนะ ระวังลูก
เลย
กาวิน
พี่เริงชัย
เจ้าคงได้ยินแล้วใช่ไหม ว่าอินทปัตโยกองทัพมา แต่พี่ อยากให้กาวิน จงรู้เอาไว้ ว่าในเมื่อมีกองทัพ มาต่อดี มันเป็นหน้าที่ของพี่ พี่เป็นแม่ทัพ พี่จำเป็นที่จะต้องไปรับศึกในครั้งนี้ แต่พี่อยากให้กาวินสบายใจ พี่รับรอง ว่ามันต้องไม่เกิดเรื่องเลวร้ายอย่างที่กาวิน คิดไว้อย่างแน่นอน
พี่เริงชัย อินทปัตยกกองทัพมาครั้งนี้ แม่ทัพจะเป็นใครไปไม่ได้ นอกจากพ่อราตอง พี่เริงชัยจ๋า
ว่าไงจ้ากาวิน
ในเมื่อทุกอย่างมันหลีกเลี่ยงไม่ได้ กาวินขอพี่สักอย่างจะได้หรือเปล่า
ได้สิจ้ากาวิน กาวินบอกพี่มาได้ พูดมาสิกาวิน
ก่อนที่พี่จะยกกองทัพ พี่กลับมาหากาวินกับลูก จะได้หรือเปล่า
ได้สิกาวิน พี่ให้สัญญานะ ก่อนที่พี่จะยกกองทัพ
กาวินด้วยความเป็นห่วงทุกคนเรืองชัย
พี่จะกลับมาหากาวินเมียของพี่
พี่พูดจริงๆนะ
ก็เป็นห่วง
พี่ต้องลา แล้วกาวิน
พี่อย่าผิดสัญญานะ
ถึงแม้ จะสิ้น จะดับ พี่จะไปเป็น แม่ทัพ พี่ต้อง ไปรับหน้าที่ จะจากไป ใจเป็นทุกข์ เป็นห่วง ลูกอยู่ข้างหลัง
พี่กลับมานะ
ลูกจะนอนเดินนั่ง เจ้าจงระวัง อย่าหนี จงชุบเลี้ยงฟัง ปลูกเจ้าจง เลี้ยงลูกให้ดี
พี่ต้องรีบกลับมาหากาวินกับลูกนะรู้ไหม
กาวินพี่สัญญา
กาวินจะรอณวันนี้ พี่เรืองชัย จะต้องไป อินทปัต ศึกครั้งนี้ คงไม่ถนัด พี่อึดอัด ไหม พี่ ทั้งลูกเคยพ่อตา จะต้องไปท้ากันประลอง น้องยังนึก ตรึกตรองว่าใคร จะต้องเป็นผี อยากจะขอพี่เรืองชัย
อะไรจะกาวิน่
พี จงให้ สัญญา ก่อนจะยก โยธาง จงแวะมา ที่นี่ ขอให้ พี่ย้อนกลับมา กาวิน สัก5 นาที
พี่สัญญานะกาวินก่อนที่พี่จะยกกองทัพพี่จะกลับมาหากาวินพี่ไปก่อน
พี่สัญญานะ กาวินจะรอพี่
เหตุการณ์จะเป็นไปอย่างไรครับขึ้นชื่อว่าผัวก็ต้องรักทุกคน